สนับสนุนรายการและสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคม
ท่านผู้ชมครับขณะนี้เองผมพามาสัมผัสกับศูนย์การเรียนรู้บ้านวังเกียงหมู่ที่สี่นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นภารกิจของหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่สิบเอ็ดครับและวันนี้เองฮะคณะนักศึกษาของสจวซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรพัฒนาผู้บริหารพสบรุ่นที่หกนะครับในกลุ่มของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับมีโอกาสมาเรียนรู้แล้วก็มาศึกษาหาความรู้เราจะเห็นผังตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของฐานการเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของนพคที่สิบเอ็ดสนพหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับว่ามีกิจกรรมลดต้นทุนการผลิตนะครับมีเรื่องของผลิตปุ๋ยหมักอินทรีย์และหมักชีวภาพเตาเผาถ่านนะครับภาพเหล่านี้ทั้งหมดนี้นะครับเราจะมองถึงการบูรณาการที่ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าพ่อหลวงของไทยเราได้เสริมสร้างอะไรอย่างไรไว้บ้างแล้วหน่วยการทหารแห่งนี้นะครับพยายามผลักดันกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นสู่สังคมประเทศไทยของเราครับไม่ใช่เฉพาะหน่วยนี้อย่างเดียวนะครับเราสามารถบูรณาการทั่วประเทศเลยนะครับด้านหลังผมทั้งหมดนะฮะจะเป็นบรรยากาศต่างๆหลากหลายครับที่เราได้มีโอกาสไปสัมผัสนะครับแล้วผมจะพาไปสัมภาษณ์กับทางท่านประธานรุ่นนะครับว่ามีอะไรบ้างเชิญเลย ครับผมเจอแล้วครับสวัสดีครับพี่โอ่งครับ อย่างนี้หอมครับพี่โอ่งครับตอนนี้ภารกิจต่างๆที่เรามาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูกิจการของหน่วยการทหารพัฒนาที่นี้เนี่ยนะครับอะไรเป็นจุดที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับ โอ้ที่จริงแล้วเนี่ยวันนี้เป้าหมายของเราเลยที่สถาบันให้เรามาสืบ สภาพแวดล้อมในหมู่บ้านเป้าหมายของเราคือหมู่บ้านลำปีล็อกเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งมันมาตรงกับแผนงานของนปค
ครับ
หนึ่งหนึ่งพอดีเลยที่ปีห้าแปดเนี่ยเขาจะเข้าไปพัฒนาในพื้นที่นี้เพราะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีที่เรามาหาข้อมูลแล้วเราก็จะเสริม
ครับ
นปคหนึ่งหนึ่งว่าเขายังขาดอะไรบ้างแล้วก็เรามาร่วมกับนปคในการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับสำคัญยิ่งคือการบูรณาการเรื่องของประชาคมเศรษฐอาเซียนด้วยความมั่นคงในชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงของเราเนี่ยพยายามรังสรรค์เกิดขึ้นในสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยส่วนหนึ่งนะครับอยากให้พี่โอ่งแบ่งปันพวกเรานิดนึงครับว่าในฐานะที่พี่โอ่งเป็นประธานรุ่นด้วยเป็นพสบรุ่นที่หกด้วยรุ่นเจ็ดอยากจะแนะนำอะไรเขาบ้างครับ
อ๋อถ้ารุ่นเจ็ดนี่คือปีนี้เราเรามีแนวทางแล้วว่าเรา จากการที่เราได้ศึกษาร่วมกันเนี่ยที่จริงแล้วแค่หกสัปดาห์เท่านั้น
อ่าฮะครับ
นะแต่ว่าในความยั่งยืนของ การศึกษาเนี่ยมันยังเรียนรู้ไม่ไม่ อะไรไม่จบนะฮะเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นในการศึกษาข้อมูลเนี่ยเราก็คงได้แนวทางจากสถาบันมาส่วนหนึ่งแล้วเราก็
ครับ ครับ ครับ
มาร่วมกันในการที่ หาข้อมูลในพื้นที่
อ่าฮะ
ที่จะวางแผนในการทำโครงการที่จะมาพัฒนานะฮะ
ครับ
เราทำในปีนี้ก็คิดว่าคงจะได้ระดับหนึ่ง
ครับ
ก็ถ้ารุ่นเจ็ดมานี่อยากจะให้มาเสริมเต็มให้การพัฒนาที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นในหมู่บ้านลำปีล็อกที่เราจะไปทำในวันนี้นะครับ
ครับแล้วสุดท้ายใกล้วันพ่อแห่งชาติแล้วพี่โอ่งในฐานะที่เป็นประธานรุ่นอยากฝากอะไรกับประชาชนคนไทยรวมทั้งให้นึกถึงพ่ออย่างไรบ้าง
ครับก็ที่จริงแล้วเนี่ย ทำ ปฏิบัติตน
ครับ
ตามที่พ่อสอน
อ่าฮะ
คือนำหลักปรัชญาพอเพียงของพ่อ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทุกคนเราเคารพนับถือเป็นพ่อแห่งชาติเนี่ยนะครับนำไปปฏิบัติรับรองได้ว่า
ครับ
จะทำให้การครองตนหรือว่า
ครับ
มีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนครับในเรื่องของหลักปรัชญาของความพอเพียง
ครับ
ครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
ครับ
ครับครับขอบพระคุณท่านพลเอกพนาครับแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะครับในพสบรุ่นที่หกครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้บรรยากาศต่างๆที่เกี่ยวกับพันกับเรื่องของสถานีทุนมนุษย์นั้นเราพยายามแบ่งปันความรู้กลับคืนสู่สังคมและนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ทางสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนั้นพยายามมารับความรู้เติมเต็มความรู้ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
พสบยอดเยี่ยมค่ะ
เยี่ยมครับ
เยี่ยมพสบยอดเยี่ยม
เราพร้อมเป็นวอลเปเปอร์ให้ตลอด
บายครับขอบคุณครับ